สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 กรกฎาคม ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นสหรัฐ ปรับตัวสูงขึ้นในคืนที่ผ่านมา เนื่องจากนักลงทุน ปรับตัวรับรายงานการประชุมเดือนมิถุนายนของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด ซึ่งบ่งชี้ว่าเฟดมีความมุ่งมั่นที่จะควบคุมการปรับตัวขึ้นของอัตราเงินเฟ้อ แม้ว่าการดำเนินการดังกล่าว อาจจะทำให้เศรษฐกิจถดถอยลงก็ตาม โดยกรรมการเฟดส่วนใหญ่มีความเห็นตรงกันว่า การเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ ถือเป็นเรื่องที่เหมาะสม โดยมีแนวโน้มว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.5% หรือ 0.75% ในการประชุมเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ด้านตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ สถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐ รายงานดัชนี PMI ภาคบริการของสหรัฐในเดือนมิถุนายน ออกมาปรับตัวขึ้นสู่ระดับ 55.3 จุด ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 2 ปี สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ 54.3 แต่ลดลงจากระดับ 55.9 ในเดือนพฤษภาคม โดยถูกกดดันจากการร่วงลงของคำสั่งซื้อใหม่ ขณะที่การจ้างงานได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนแรงงานค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้น 0.23% ดัชนี S&P 500 ปรับตัวขึ้น 0.36% และดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้น 0.35% ด้านตลาดหุ้นยุโรป ดัชนียูโรสต็อก 600 ปรับตัวขึ้น 1.66% หลังจากคนงานในอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซยุติการประท้วงหยุดงาน ซึ่งได้ช่วยคลายความกังวลเกี่ยวกับปริมาณพลังงาน มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชีย ที่ดัชนีส่วนใหญ่ปรับตัวลดลง โดยตลาดหุ้นจีนดัชนี CSI 300 ปรับตัวลง 1.46% เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 และความเป็นไปได้ที่จีนอาจจะใช้มาตรการล็อกดาวน์รอบใหม่เพื่อควบคุมการแพร่ระบาด ด้านตลาดหุ้นฮ่องกง ดัชนีฮั่งเส็งปรับตัวลง 1.22% ขณะที่ดัชนีฮั่งเส็งเทคปรับตัวลง 1.23% สำหรับตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิกเกอิ 225 ปรับตัวลง 1.15% นำโดยการร่วงลงของหุ้นในกลุ่มพลังงาน เนื่องจากแนวโน้มการชะลอตัวของเศรษฐกิจได้ส่งผลเซนติเมนต์เชิงลบต่อตลาด ขณะที่หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ก็ต่างปรับตัวลดลง เนื่องจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ระลอกใหม่ที่เพิ่มสูงขึ้นในญี่ปุ่น โดยกระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นเปิดเผยว่า ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ญี่ปุ่นมีผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่จำนวน 45,821 ราย โดยมีจำนวนมากกว่า 40,000 รายเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ด้านตลาดหุ้นไทย เซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปรับตัวขึ้น 0.03% โดยตลาดยังไม่มีปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามาสนับสนุน และยังได้รับแรงกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ และราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลง รวมถึงค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงอย่างมากค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวลง 1.55% โดยตลาดยังถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปรับตัวลง 1% เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมันในตลาดโลกค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุน เน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยหาจังหวะเข้าซื้อในลักษณะ Buy on Dip เมื่อราคาปรับตัวลดลงมาใน 4 กองทุนแนะนำรายสัปดาห์คือ 1. กองทุนเปิด Principal CH Tech 2. กองทุนเปิด KFA China 3. กองทุนเปิด M China GD และ 4 กองทุนเปิด Principal VNEQ ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ